สวัสดีครับทุกคนอ้อยเหนื่อยร้อน คลิปนี้ก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันก็เตียต่อเนื่องจากรถบังคับแล้วก็เบเบดเมื่อกี้นะครับว่าผมทำเดียวกันเดียวกันนี่แหละแล้วก็คงจะลงวันเดียวกันหมดทีเดียวเลยนะครับเพราะว่า ช่วงเวลาที่ผมว่างเนี่ยมันจะมีแค่พักหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะไม่ว่างยาวแล้ว ฉะนั้นเนี่ยก็คลิปนี้น่าจะสุดท้ายของเดือนนี้นะครับเดือนหน้าว่ากันใหม่ รอบนี้ก็จะเป็น อาร์ ซี นะครับเป็นเรือเรือเรือ แต่ว่ามันทรงมันดูเป็นเหมือนเรือไฮเทคยังไงไม่รู้ นะทรงมันคืออันนี้นะครับ มันคือเรือยี่ห้อ ยี่ห้อ เอส เอ็ม อะไรเนี่ยชุนชุงหมาอะไรของจีนแล้วกันเอาสรุปว่าของจีนเลยง่ายๆดีกว่า ก็เรือก็ลำใหญ่อยู่นะ ผมไม่รู้สเปคนะครับรู้แค่มันเขียนว่า สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์น่าจะเป็นระบบรีโมท สองจุดสี่ แล้วก็ ตัวนี้เป็น ready to run นะครับพร้อมเล่น แล้วก็เช่นเคยผมซื้อของมักไม่ได้เช็คที่ร้านนะครับก็เอามาก็นั่งเช็คที่บ้านเนี่ยถ้ามันถ้ามันจะเซอร์ไพรส์ก็คือเซอร์ไพรส์ไปเลยนะ อืมอันนี้ก็รีโมทเป็นคู่มือรีโมทคู่มือเรือ อันเดียวกัน มีแบตมาให้ไหมก็ไม่รู้อืม แล้วก็อ่านไม่ออกด้วยครับสรุปว่ามันคือคู่มือนะ นอกกล่องอ๋อก็จะมีโชว์ว่ามีเป็นเรือมีรีโมทมีที่ชาร์จ มีไอ้นี่อะไรวะเนี่ย servo แบตเตอรี่รีโมท แบตรถมอเตอร์มา ประมาณนี้นะครับ นั่นคือสิ่งเขากำลังจะบอกว่าในกล่องมีประมาณนี้นะ เราก็ไม่รู้หรอกว่าจะจริงไหมอ่าเราก็เปิดดู อืม นี่ครับ อืม เดี๋ยวเรามาดู ทีละอัน เริ่มจากอันนี้ อันนี้เป็นที่ชาร์จของเขานะครับ ก็ เขาบอกว่าเป็น เครื่องชาร์จที่รับไฟหนึ่งร้อย โวลต์ถึงสองร้อยสี่สิบโวลต์ ที่ห้าสิบ หรือหกสิบเฮิรตซ์นะครับ การจ่ายไฟเนี่ยอยู่ที่ แปดจุดสี่ โวลต์นะแล้วก็ใช้ แปดร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์นะครับในการชาร์จนะคือเป็นเครื่องชาร์จที่รองรับ แปด โวลต์กว่า ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยมันเป็น ลิเธียมไอออนนะครับ หนึ่งพันสามร้อย มิลลิแอมป์ เจ็ดจุดสี่ ไอเนี่ย คือจ่ายกระแสไฟในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยแปดร้อยกว่ามิลลิแอมป์ไอแบตนี่ หนึ่งพันสามร้อย มันจะเต็มเมื่อไหร่วะ ก้อนเบลเลอร์เลย หนักด้วย นี่ เป็นแบตเตอรี่รีโมทนะครับ อย่างที่เห็นนะ ใหม่เลยนะ ยังไม่ได้แกะ แต่รีโมทผมคงไม่ยุ่งกับมัน เพราะว่าผมมีอยู่แล้ว เดี๋ยวเอาของตัวเองมาลอง test นะครับ อันนี้ก็เป็น stand ตั้งเรือ เหมือนวางเรือโชว์ไว้อย่างเงี้ย เอานี้มาเป็น stand นะ ผมก็จะไม่ยุ่งกับมันนะครับ อ๋อ แบตมันกี่โวลต์ไม่รู้ แล้วก็ เอาตัว test มา โอเค หกโวลต์กว่านะครับ สามโวลต์ ต่อเซลล์ โดยประมาณ โอเค แบตมีไฟนะ หกโวลต์นะครับ เครื่องชาร์จ เครื่องชาร์จก็มีมาให้นะครับ แต่สงสัยจะชาร์จนานแบบโคตรๆอ่ะ อืม เก็บ ดูรีโมทต่อ ผมเก็บไปเพราะว่าเดี๋ยวผมคงไม่ใช้นะครับ เครื่องชาร์จ เพราะว่ามันชาร์จนานนะ อ่ะ รีโมท รีโมทก็เขาบอกเป็น สองจุดสี่ จี นะครับ อ่า ถ่านตรงนี้ก็น่าจะ เป็นที่เขาบอกไว้ก็คือ เก้า โวลต์นะ ตรงนี้ใช้ไขควงไขก่อนนะครับ ฝาปิดเขาใช้น็อตสกรู อืม อืม แบบนี้ แล้วก็มีถ่านอยู่แล้ว เราเอาถ่านเราลองก็ได้ จะได้ไม่ต้องแกะของใหม่มาเทสนะครับ โอเค คลิปอาจจะยืดเยื้อนิดนึงนะครับ เพราะว่า ไม่ได้ตัดต่อนะ นี่คือคลิปแบบเรียวๆเลยนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบตัดต่อสนุกสนานอาจจะต้องดูช่องอื่นนะ ของผมนี่คือผมทำให้ดูแบบเรียวเลยว่ามันมันเป็นแบบนี้นะครับ อ่ะโอเค คือเราเปิดได้แล้วเนี่ย ไฟก็จะติดตรงนี้ ติดตรงนี้นะครับ แต่ตอนนี้ติดกระพริบนะ นะ เพราะว่าน่าจะกระพริบเพราะว่ามันหาตัวเรือไม่เจอ เพราะว่าเรือผมยังไม่ได้ใส่แบต อ่ะ เท่านี้ก่อน ทีนี้ตรงนี้ส่วนนี้ครับ ตัวนี้น่าจะเขาเขียนว่า แอล อาร์ อันนี้น่าจะเหมือนคล้ายๆของรถที่เป็นปรับทีมเร่ง เออ ทีมเลี้ยวซ้ายขวา อันน่าจะเป็นแบบเดียวกันนะครับ เลี้ยวก็ส่วนนี้ซ้ายขวานะครับ ตรงนี้เป็นยางนะ แต่ว่าแข็งๆหน่อย เหมือนเป็นพลาสติกว่ะ อ๋อ พลาสติก พลาสติก แล้วก็มีคันเร่ง นะครับ ผมไม่รู้ว่ามันจะมีถอยหลังไหม อืม ไม่มีปุ่มบายสัญญาณนะครับ แสดงว่ามันน่าจะจับคู่มาแล้วจากโรงงานนะ คิดว่า อ่ะ พระเอกของเรา เรือ ตัวเรือก็ แกะไงวะ เอ้า เรือแกะไงวะ งัดเลยเหรอ งัดเลยก็แตกเลยเนี่ย เออ งัดเลยเหรอ อ๋อ งัดขึ้น งัดขึ้น อืม โอเค ด้านล่างก็ แผ่นสะท้อนแสง ไม่รู้เอาไปทำอะไร อ่ะ ผ่านไปเลยครับ อ่า เรือเขาก็จะประมาณทรงนี้ เหมือนเป็นเรือคล้ายๆพวกแบบเรือแข่ง เรือสปีด ไฮความสูง ความเร็วสูง อะไรประมาณเนี้ย ภายนอกเป็นพลาสติกนะครับ ใบพัดข้างหลังเป็นพลาสติก ยึดมากับเพลาเรียบร้อย ใต้ท้องเรือเหมือนเป็นช่องระบายน้ำมั้ง มีสองช่องนะครับ ตรงนี้เป็นหางเสือ เชื่อมต่อกับแขน เป็นโลหะนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นเหล็กหรือแตนเลส อืม แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ภายนอกประมาณนี้ ทำ อ่า ที่เห็นนี่เป็นทำสีนะครับ ไม่ใช่สติกเกอร์นะ โอเค เปิดฝาตรงนี้นะครับ ก็เห็นด้านในนะ ด้านใน ระบบเลี้ยวเป็นแบบ servo นะครับ แล้วก็มีระบบ หล่อเย็นโดยใช้น้ำนะ โดยใช้น้ำเข้ามาหล่อเย็นที่ตัวมอเตอร์นะครับ แล้วก็ ก็แค่นี้แหละ ไม่มีอะไร ก็ใส่แบต ใส่แบตก็เล่นได้เลยเหรอ ไม่มีสวิตช์เรือเหรอ อืม เทสเลยครับ เราก็ใส่แบตตรงนี้ ตัวแบตเขาจะเป็นรังถ่านแบบมีตัวล็อกข้างนะครับ เราก็เสียบเข้าไป เสียบถูกฝั่งไหมก็ไม่รู้ เสียบไว้ไปก่อน อ่ะ เรียบร้อย แล้วก็ตัวนี้ก็เสียบ ปลั๊กเนี่ยเรามันมีสองตัวนะครับแดงกับขาวนะ ขาวเนี่ยมันเป็นปลั๊ก balance นะครับใช้ในการชาร์จไฟ เก็บเข้าไปด้านในนะครับ ส่วนปลั๊กสีแดงคือปลั๊กไฟนะครับมันจะมีขั้วบวกขั้วลบก็คือแดงบวกดำลบนะครับเวลาเสียบเสียบให้ถูกฝั่งนะเสียบผิดช็อตนะครับ จากนั้นก็ มาเปิดสวิตช์เรือนะครับถ้ามันจับคู่แล้วไฟน่าจะติดค้าง ไม่ติดค้างครับ อืม แล้วก็ ไม่ติดด้วยนะ กดไม่ไปด้วย หรือว่ามันจะเป็น ไอ้นี่ไหม เซ็นเซอร์น้ำไหม คือถ้าไม่อยู่ในน้ำมันระบบไม่ทำงานงี้ปะ แล้วเราก็ต้องเอาไปแช่น้ำมาเด ใช่ไหมมันถึงจะทำงาน อืม อืมเอาละสิ ปัญหาคือผมอ่ะไม่มีไม่มีน้ำครับไม่มีที่จะใส่น้ำ อ่ะทุกคนครับต่อครับ ก็ เราได้ อ่างน้ำมาเรียบร้อย ตอนนี้เราก็เปิดสวิตช์รีโมทแล้วนะครับจะเห็นว่ารีโมทไฟมันไม่ขึ้นนะ ที่เรือมันก็ไม่ตอบสนองเดี๋ยวผมจะลองเอาเรือไว้ในน้ำนะครับ มันก็ยังไม่ตอบสนองนะ หรือเราต้องปิดเปิดใหม่ป่ะ อ่ะปิดเปิดใหม่ คือน้ำมันน้อยไป หรือเปล่า หรือน้ำมันน้อยไปหรือเปล่า คือมันไม่ถึงก้นเรือไหมอ่ะ ไม่ติดนะครับ มัน มันไม่ติดอ่ะ เออ ไม่ติดอ่ะ เออ ไม่ติดนะ ทุกคน ไม่ติดจริงนะ โอเค แป๊บนึงนะครับ ทุกคนครับ สรุปก็คือมันวิ่งไม่ได้นะ ผมเติมน้ำแล้ว แล้วก็เทสแล้วไม่ทำงานนะครับ นิ่งเงียบเลย ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ เดี๋ยวต่อ อี พี สองนะสำหรับเรือลำนี้นะครับ อี พี นี้คือจบแค่ตรงนี้ก่อนตัดแค่นี้เลย เพราะว่าสรุปคือมันวิ่งไม่ได้จริงๆนะคือคือผมก็ไม่รู้ยังไม่รู้ว่ามันเพราะอะไร ถ้าใครรู้ก็ ก็คือแนะนำมาได้นะครับ คือตอนนี้ผมลองเทสแล้วมันไม่ทำงานนะ โอเค งั้นรอต่อ อี พี สองนะครับ โอเค ขอบคุณครับ